มันดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมไม่ไอ้นี่กันใช่ไหม
มโน
บ่ค่าฟ้าดอกว่าติ
มันจะ ถั่วเหลือง
<laughs>
ถั่วเหลืองเพียงแต่ว่าถั่วเหลืองเนี่ยมัน
อืม
อ๋อนมถั่วเหลืองว่ะ
ก็คือสารสกัดจากพืชอะถั่วเหลืองอะ
อืม อืม
อ่า
กินตอนเป็นเมนด้วยหนู
ได้
ตอนแรกว่าจะเออกินกินไปเรื่อยๆเพราะมันกินทีละเม็ดไงมันเลยใช้เวลานาน
อืม เดี๋ยวพี่เอามาให้
<laughs> เขาซัด 2เม็ด
ที่นี่เอาซอง
อ่า
จ้ะ
เพราะว่าหนู
2 เม็ดจะได้ผลปุ๊บปุ๊บ
คิดว่าจะขอเป็นผู้สาวซ้ำน้อยอยู่ <laughs> กินทีละเม็ด
กินทีละเม็ดว่าติ
อืม
เกินไว้แล้ว
อืม
อืม
หาเครื่องอุปกรณ์นั่นน่ะ
พี่หมูกินจากเม็ดพี่หมูกิน
กินซองจ้ะเทียละ2เม็ด
อืม
กินเทียละ2เม็ดกินอยู่10มื้อว่ะ
อืม
อ๋อ10มื้อเพราะว่ากล่องหนึ่งมันมี10เม็ดเนาะ
อืม อืม
อืม สองกล่องก็พอดีอืม
สองกล่องก็10มื้อ
มันขับอีหยังรู้สึกว่ากินอีหยังเขาออกเป็นจังไดบ่
กิน มันก็มีอะแต่ว่าเราก็ใส่อันนั้นเนาะเซฟอิหยังก็อันผ้าอนามัยน้อยๆนะ
โอบี
อืมอืม
เออโอบีนะ
โอบีอืม
มันก็มีนั่นล่ะปกติมันก็บ่ได้ปกติดอกแต่ว่ามันก็มีออกมามันก็มี
อืม
มันจะเป็นเหมือนน้ำเมือกเมือกออกมาอยู่
อืม อือๆแต่มันก็บ่ได้
อืม
เมือก
มีกลิ่นอิหยังดอกเพราะว่าเราร่างกายเราปกติอยู่แล้วนะเราบ่ได้
อืม อืมอืม อืม
หลังคลอดลูกหรือว่าหยังจั่งซี้เนาะมันอาจสิมีกลิ่นแต่ว่าเรามันบ่มีกลิ่นดอกแต่ว่ามันก็มี
ใช่ ไม่มีเหมือนกัน
เป็นเออเมือกผู้หญิงนั่นล่ะมัน
ใช่ใช่เป็น
อ่ะ
ก็ออก
เมือกเมือก
อ่าสรุปก็คือมัน
มันก็ออกหลายกว่าปกติไงมันออกหลายกว่าปกติ
อืม สรุปก็คือ
เหมือนมันกระตุ้นให้เลือดออกมาเยอะอะ
ขับฮอร์โมน เออ
เหมือนเวลาเหมือนมันเอาออกมาหมดอะ
อืมขับน้ำเข้าป่า
ใช่ขับออกมาแบบ
อืม
แต่ถ้ากินเออถ้ากินติดต่อกันไป
เยอะ
จักเดือนหนึ่งเนาะ
เดือนสองเดือน
อืมเดือนสองเดือนมันอาจสิแบบว่า เกี่ยวกับพวกผิวพรรณด้วยเนาะมันก็ต้องเออ
มันต้องกินติดต่อกันไปเนาะมันจะได้รู้ผล
แต่อย่างเราอยู่เมืองนอกไงเราก็ได้แค่ทดลองจั่งซี้นะ
อืม
อืม
ซื้อมันก็ซื้อสั่งซื้อได้อยู่ดอกแต่ว่ามันก็เนาะมันต้องเสียอั่นมันต้องไปอยู่
มาเอาฟรีกับแม่ยายนี่ไปกิน
อืมเอาฟรีกับแม่ยายนีดีกว่า <laughs> ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดนะ
<laughs> อืมแต่มันก็ดีนั่นแหละพูดถึงดีกับแม่หญิงถ้าผู้ใดซื้อแล้วราคาก็บ่แพงราคาก็ถูกถูกเนาะอยู่เมืองไทยเราก็
อืม อืม
มันเป็น สามัญประจำประจำเลยอันเนี้ย
นำบ้านเราเราก็ซื้อได้จั่งซี้นะเออ ราคานี่แบบว่าเขาเจ้า บ่ปิดบังคือว่าคนถามมาก็ตอบไป
อืม
ถ้าเป็น ตัวอื่นนะสินค้าตัวอื่นที่แบบว่าเวลาเขาแนะนำบอกว่าเออสินค้าตัวนั้นตัวนี้ดีราคาเท่าไรคะบ่ตอบจ้ะเข้าไปใน LINE เข้าไปในแชตอันนี้นางตอบแบบว่า ราคาเท่าไรเขียนไปเลย <laughs> แบบเนาะอันนี้มันแบบว่าอันนี้คือว่าดี
<laughs> อันนี้หนูเพิ่งลองครั้งแรกยังไม่เคยแบบเนี่ยแต่ก็พูดถึงว่าดีอยู่
อืม อืม ดี ถ้าพวกคนอยู่เมืองไทยเนาะถ้าแบบมีโอกาสก็
ดีครั้งแรกที่กิน
สั่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
เพราะว่า ไม่ค่อยเชื่อเวลา
มันบ่ได้แพงหลาย
คนนั้นบอกอันนี้กินแล้วดีกินแล้วดีบางทีลองกินแล้วก็ไม่เห็นมีผลเลยก็เลยไม่ค่อย
จ้ะ
อืม
อยากจะ
สั่งอะไร
อืม
ว่าสั่งเท่าไหร่
ซื้อ แต่นี่โอเค
แต่พูดถึงกินแล้วเอออันนี้มันเหมือนมันจากเมนที่มันแบบมาแบบดำๆนะ
ตุ๊ดจุดจิ๊
อืม
มันมาแบบเออแดงแล้วมันมาแบบ
ดๆแต่ติ
อืม
เยอะ
เดี๋ยวต้องรอ
บ่นประจำบ่นกับแฟนนะว่า
จะหมดเมนแล้วมั้ง <chuckles>
รำคาญ เมนมาถ้ามันมานิดเดียวนิดเดียวแล้วมันมาแบบดำๆดำๆ
สีดำ
แต่พอมากินที่ยาย
ผู้นี่อืม
เออยายให้มาไอ้พูดนี่ แล้ว จากดำๆตอนแรกมันมาวันแรกนะมันจะดำอยู่มันยังดำอยู่แต่พอ
อืม อืม
วันสองวันสาม
วันที่สองวันที่สามมันเริ่มแดงแดงแล้วแบบมาแบบ
สีปกติ
สีปกติ
นั่น
ดี
ลูก
อืม
จริงๆอืม
สะใภ้ยายน่ะไอ้น้องโบน่ะมันกินน่ะมันขับ ขับออกดีมา
นั่นมันหลังเนาะ
อืม
ใช่มันขับน้ำเข้าปลา
มันคลอดลูกพอดี
น้ำเข้าปลาแต่หนูหลังคลอดมันคือเรากินยาเยอะมันก็เลยไม่มีกลิ่นไม่อะไรไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร
อืม อืมอืม
อืม
โอเคถ้างั้นเราจะกินลาบเลือดกันใช่ไหมคะ
ใช่ <laughs> อาจจะกินได้ด้วยนิดหน่อย
เออ
ลาบเลือด
อันนี้สมสายา <laughs> ปอบสวีเดนแน่นอน
เห็นปะ
<laughs> ปอบสวีเดนอืม
ปอบสวีเดนกินแต่ตับกหุ่งบ่แม่นนะจ้ากินอยู่
อืม
แล้วกินในผิวพรรณถ้าเป็นเด็กน้อยมันสิเข้าหาผิวพรรณฟูนี่
ลาบเลือด ก้อย ฟูแน่นอน
อืมมันสิเข้าหาผิวพรรณ
พวกเด็กน้อยอายุ10 โอ้ยนี่ก็สิ 50แล้วจ้า
พี่หมูแล้ว สิบ สิบ 18ขึ้นมันสิเข้าผิวพรรณจะดี
อืม
<laughs> เริ่มกินเลยเนาะ
อืม
พวกสาววัยรุ่นนะแถวบ้านเฮาเนาะราคา
อืม
อืม
ก็โอเค ราคาทุกอย่าง
ถั่วเหลืองสารสกัดจากถั่วเหลืองอหย่างจังซี่เลยถั่วเหลืองดำเต้าหู้น่ะ
อืม
อืมดีแล้ว
เฮ้ย อืมมันดีอยู่แล้ว
อืม
โอเคเฮาสิกินข้าวกันแม่นบ่ใหญ่
จ้า
ขอบพระคุณเจ้าค่ะเราสู้กันฟัง
เราสู้กัน
จ้า
อืม
ฟัง
โอ้นี่เด้
before
<laughs>
after